ข่าวเลยค่ะ มันต้องมีมันต้องมีคนเสียหายมันถึงเป็นข่าวอะค่ะ ก็ตามนั้นเลยทุกคน
เรื่องจริงตามข่าวแอนอลิชารับดารานอนหนูเบี้ยวเงินคือนานาไรบีนาตอนนี้ห่วงหลานที่สุดพร้อมเป็นกำลังใจให้ทุกคนเรียกว่าค่ะกระแสข่าวดาราดังตัวแม่นอนหนูเบี้ยวเงินปันผลและผิดนัดคืนเงินเพื่อนหลังมีการหยิบยืมเงินเพื่อนรอบตัวไปราวสี่ร้อยกว่าล้านสุดท้ายหวยออกมาที่นานาไรบีนารวมทั้งเพื่อนในแก๊งนางฟ้าทั้งเจนสุดาพอลล่าเทเลอร์และคริสหอวังต่างพากัน unfollow เลิกติดตามสาวนานากันอย่างต่อเนื่องเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาด้านแอนอลิชาหนึ่งในแก๊งนางฟ้าก็ได้ออกมาไลฟ์ขายของซึ่งในช่วงระหว่างที่เธอไลฟ์ก็ถูกชาวเน็ตถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นยังไงกันแน่งานนี้ด้านแอนอลิชาก็เปิดใจยอมรับว่าข่าวที่เกิดขึ้นคือเรื่องจริงยังไม่ได้ตามข่าวอัปเดตอะไรวันๆยุ่งกับการทำงานยุ่งกับเรื่องลูกทั้งวันยังไม่ได้ใส่ใจที่รู้มีแค่คุณพอกับคุณจอที่ unfollow นี่มีคนมาบอกว่าคุณคอด้วยก็เลยว่าอ้าวยังไงกันไลน์กลุ่มก็ยังไม่ได้อ่านยังไม่รู้เรื่องแอนก็ไม่รู้เหมือนกันว่าการ unfollow มันเป็นการแสดงอะไรคุยกับคุณไหมคุยค่ะแอนไม่ใช่ผู้เสียหายฉะนั้นตอนนี้จุดยืนของแอนคือเป็นเสาให้เพื่อนได้พักพิงบางทีคนเรามันก็มีอะไรมืดแปดด้านแล้วไม่มีใครเลยแล้วเราไปหันหลังให้เขาโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรเรามันก็ไม่แฟร์ถามว่าเรื่องจริงใช่ไหมก็ตามข่าวเลยค่ะตามข่าวเลยมันต้องมีคนเสียหายมันถึงเป็นข่าวออกมาตามนั้นเลยค่ะทุกคนเลยเธอต้องเข้าใจนะเรื่องแบบนี้มันพูดยากจริงๆแอนบอกไม่ได้พูดไม่ได้จริงๆลำบากใจเหมือนกันอย่ามาถามกันให้ลำบากใจเลยแอนเป็นคนกลางลำบากใจแต่ก็รักเพื่อนทุกคนมีแต่ความรักและความปรารถนาดีให้ฉันอายุจะเลขห้าแล้วคนที่ฉันคัดสรรมาอยู่ใกล้ตัวฉันฉันคัดสรรแล้วบอกเลยในชีวิตไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะยิ่งเราอายุมากขึ้นยิ่งต้องจะต้องเป็นคนที่มีพลังงานบวกให้กันตอนนี้มีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนจริงๆมันพูดยากจริงๆกับเรื่องนี้เหนื่อยจะใส่ใจมันเสียใจเสียใจที่คนเราที่คนเรารักเขามีปัญหาการเครียดกันอยู่แล้วมองไปทางไหนเหมือนไก่ไม่มีหัวมองทางไหนก็ไม่รู้ทางไปทางไหนมันมืดแปดด้านไปหมดคือมันไม่รู้จะต้องยังไงเราก็อยู่ตรงนี้เป็นหลักให้อย่างน้อยได้พิงให้ไม่เซไม่ล้มแค่นั้นเลยจริงๆนะวันนี้ทั้งสองฝ่ายทุกคนทุกคนก็รอฟังข่าวกันก็แล้วกันขอเป็นเสาเป็นพิงเป็นที่พิงไม่ให้คนล้มแต่ขอไม่เป็นกาวใจสำหรับแอนแอนยังไม่ unfollow นะวันนี้จุดยืนของแอนก็คือเป็นกำลังใจให้ทุกคนเป็นกำลังใจไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายหรือคนที่ถูกกล่าวหาณวันนี้สิ่งที่กังวลที่สุดก็คือนึกถึงหลานนึกถึงแค่นั้นเลยจริงๆ
ลูกขึ้นรถมาแล้วก็ยังไม่ได้ตามข่าวเมื่อกี้ก็ทำงาน จนถึงเมื่อกี้เพิ่งเลิก ยังไม่ได้ใส่ใจ ยังไม่ได้ใส่ใจยังไม่รู้เรื่องรู้สุดท้ายที่รู้ก็คือมีแค่คุณพอคุณจอที่ unfollow แต่ว่าเนี่ยเมื่อกี้มีคนบอกว่าคุณคอด้วยก็เลยแบบอ้าวยังไงกันวะเออไลน์กลุ่มฉันก็ยังไม่ได้อ่าน เออ นั่นแหละ คุยกับคุณ คุยค่ะ แอนบอกแล้วแอนไม่ใช่ผู้เสียหายเพราะฉะนั้นวันนี้แอนบอกเลยคือจุดจุดยืนของแอนคือเป็นเป็นเสา เป็นที่แบบเป็นเสาให้ทักเพื่อน ให้เพื่อนได้พักพิงอ่ะให้เพื่อนได้แบบ คือเข้าใจแบบบางทีถ้ามันมีอะไรมืดแบบเราไม่มีใครเลยอ่ะหันหลังให้เขาโดยที่แบบเขาไม่ได้ทำอะไรเราอ่ะมันก็มันก็ไม่แฟร์อ่ะเออแสดงว่าเรื่องนี้มีเพื่อนเสียหายก็ตามข่าวเลยค่ะ ตามข่าวเลยค่ะมันต้องมีมันต้องมีคนเสียหายมันถึงเป็นข่าวอะค่ะก็ตามนั้นเลยทุกคน อืม เขาว่าไงกันบ้างล่ะจริงๆวันนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเลยแอนพูดได้ดีค่ะเข้าใจเลยพูดยากมากจริงๆเรื่องเรื่องอะไรเรื่องแบบนี้ใช่เธอเข้าใจป่ะการ unfollow มันเป็นการแสดงอะไรเรื่องไหนผิดถูกก็ว่ากันไปแต่คุณแอนจิตใจเออทั้งไงข้างๆเพื่อนปัญหา ขอบพระคุณมากค่ะ เธอ เอ้ยขอบคุณมากค่ะวันนี้แม่ทำงานแม่เลยแบบว่าแต่งหน้าเธอวันนี้แม่ก็มาทำงานแม่ก็ไม่ได้ใส่ใจไม่ได้ติดตามว่าใครเขาอะไรยังไงกันไปถึงไหนอะไรเนาะ เออ คนไทยพร้อมเพรียง แอนยังไงพูดอะไรไม่ พี่แอนพูดอะไรไม่ได้รู้เลยใช่เข้าใจแม่เป็นคนกลางลำบากใจแต่ก็รักเพื่อนใช่รักจริงๆมีแต่ความรักและมีแต่ความปรารถนาดีเธอฉันอายุป่านเนี้ยฉันอะอายุจะห้าสิบอยู่แล้วอะอีกไม่กี่ปีฉันจะห้าสิบอะเพราะฉะนั้น คนที่ฉันคัดสรรมาอยู่ใกล้ตัวฉันน่ะบอกเลยนะว่าไม่ได้เป็นคนมีเพื่อนเยอะเป็นคนที่ค่อนข้างแบบเลือกคนที่มาอยู่ใกล้ตัวแล้วยิ่งพอเราอายุมากขึ้นน่ะเราจะเลือกคนที่มาห้อมล้อมหรือคนที่มาอยู่ในชีวิตอ่ะมันจะต้องเป็นคนที่เป็นแบบ energy เป็นพลังงานแบบ เป็นพลังงานบวกอ่ะนึกออกปะ คือเราต้องเลี้ยงลูก energy ที่เรามีมันก็ส่งกระทบไปถึงลูกเพราะฉะนั้นเราเลือกที่จะมีคนรอบข้างอ่ะที่มีแต่แบบ positive energy นึกออกปะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้มีเพื่อนเยอะอันนี้ยอมรับเลยเป็นคนที่พูดได้ไม่อายปากเลยว่าไม่ได้เป็นคนที่มีเพื่อนเยอะมีเพื่อนอยู่ไม่กี่คนเออนึกออกปะเพราะฉะนั้น เออมัน มันพูดยากอะเรื่องเนี้ย เฮ้ยเหนื่อยใส่ใจ เครียดอยู่แล้วเธอเครียดอยู่แล้ว มองไปทางไหนมันเหมือนไก่ไม่มีหัวมันไปทางไหนก็ไม่รู้มันคิดอะไรมันมืดแปดด้านไปหมดอะเออเพราะฉะนั้นก็เราบอกว่าอยู่ตรงเนี้ยเป็นหลักว่าให้อย่างน้อยได้พิงให้ไม่เซให้ไม่ล้ม แค่นั้นเองเลยจริงๆนะวันนี้ทั้งสองทั้งทุกคน ทุกคน โอเค เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะทุกคน นี่นะ คุณลีน คุณลีนฟังรอฟังข่าวแล้วกันเนาะ เนาะ ใคร unfollow ใครเพราะอะไรบอกไม่ได้ไม่รู้จริงๆ ไก่ไม่มี ไก่ไม่มีหัวคืออะไร ฉันก็พูดสำนสำสำเนียงภาษาไทย ฉันก็ไม่แน่ใจแต่มันก็เหมือนเข้าใจว่าคือมันเดมันไม่รู้จะยังไง แม่ไม่ใช่ผู้เสียหายเธอ เพราะฉะนั้นแม่พูดอะไรมากไม่ได้ พี่แอนเรื่องราวหนักมากไหม อืม ใช่ ฉันทำบุญมาดี ฉันเป็นคนที่ต้องทำอาชีพทำมาหากินด้วยตัวเอง อืม ใช่ แม่เสียหายไม่ไม่ใช่ผู้เสียหายจ้ะ แม่ไม่ใช่ผู้เสียหายนะจ๊ะ ไม่ได้ unfollow ใครนะจ๊ะ อืม วันนี้นะ จุดยืนของพี่คือก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนจบ อืม คือแบบเป็นกำลังใจ ไม่ว่าทั้งแบบผู้เสียหายหรือคนที่ถูก ถูกกล่าวหาเนาะ เออ อืม ณ วันนี้สิ่งที่แบบกังวลแล้วก็แบบอะไรที่สุดก็คือนึกถึงว่า นึกถึงหลานเนาะ นึกถึงหลานอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย อืม อืม นึกถึงแค่นั้นเลยเธอ คิดถึงแค่นั้นเลยจริงๆ